บทที่18พรพมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวังเมสตังเอกังสมะยังพระวาสาวัติยังวิหารติเชตตะวเนอนาถบิธิกัสอารามีตักละโผพระวาพิขุอามันเตศีพิขาววติพระทันเตติเตพิกูพระวาวตัวปัจใจโสสูงพระวาเอตัทโวจามีตายะพิขเวเจตูยมุติยาอาเซวิกตายะภาวิกตายะพระหูลิกตายะยานิกตายะวัตุกตายะ อนุธิตายะปรลิจิตตายะสุสัมาลันทายะ เอกาทะสานิสังสาปฏิกังคากตมีเอกาทะสัสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานางปิโยโหติอะมะนุสานางปิโยโหติเทวตารขันตินะสาคิวาวิสังวาทันมทังวากะมติตุวกังจิตตังสมาธิญติมุขวันโนวิปัสสีทติอาสัมมุหกาลังกาลติอุตลิงอปะ วิชิชธรรมโตดัมมะโลโกปโคุหติเมตายะพิกเวเจตุยมุติยาอาเสวิกตายะภาวิกตายะภาุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะวิบะลิตตายะสุสมาลันทายะอิเมเอกาทา สาณิสังสาปติการขาอัติอโนทิสุภาลนาเมตตาเจโตมุติอัติโอทิสุภะลนาเมตตาเจโตมุติอติทิสาภาลนาเมตตาเจโตมุติกติหาการิเหอนทิสุภะลนาเมตตาเจโตมุติกติหาการิหิโอทิสุภะลนาเมตตาเจโตมุติกติหาการิหิทิสาภาลนาเมตตาเจโตมุติปัญจหาการิเหอนุทิสุภะลนาเมตตาเจโตมุติสัตตหาการิเหโอทิสุภะลนา เมตตาเจตุมุติทัสาหาการิเหทิสาภาลนาเมตตาเจตุมุติอัตตาเมหิปัญจาหาการิเหอนุทิโสภลนาเมตตาเจตุมุติ สัพเพสัตตาอเวลาปัจชยานิคาสุขีตะนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาปัจชยาอนิคาสุขีตะนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาปัจชยาอนิคาสุขีตะนังปริหารันตุสัพเพบุคลาอเวลาปัจชยาอนิคาสุขีตะนังปริหารันตุสัพเพอัตตาภาวะปริยาปานาอเวลาปัจชยานิคาสุขีตะนังปริหารันตุติอิมีหิปัญจหากาลิเหอนุทิ่สูะละนาเมตตาจิตุวมุติกาตะมีหิสัตตหากาลิหิอุทิ่สูะละนาเมตตาจิตุวมุติสัมภาอิทิโยอเวลาปัจยาาอนิคช สุขีตรังปริหารันตุสัพเพรปุริสาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพมนุษย์อเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปริหารันตูส อิเมหิตสัตหกาเลหิโอทิโสพลนามิตาเจโตมุติกาตเมหิตทีตสหกาเลหิทิสาพลนามิตาเจโตมุติสัมเพปุริทิมายาติสายญาสตาอเวลาปัจฉยานิคารุกีนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายญาสตาอเวลาปัจฉยานิคารสกีนังปริหารันตุตสัพเพอุตตรลายญาติสายญาสตาอเวลาปัจฉยานิคารสกีนังปริหารันตุสัพเพทักกินายญาติสายญาสตา อเวลาปัชยานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุชัติมายะอนุท hmm ิสายะสัตตาอเวลาปัชยานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุชะมาปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาปัชยานีคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตาลายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาปัชยานีคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขีนายะอนุทิสัยยะสัตตาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปัญหาลันตุสัพเพเหติทิมายะทิสัยยะสัตตาอเวลาปัชยานิคาสุขีตังปัญหาลันตุสัพเพอุปปริมายะทิสัยยะสัตตาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปัญหาลันตุสัพเพปุรัตทิมายะทิสัยยะปานาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปัญหาลันตุสัมเพปัชิมายะทิสัยยะปานาอเวลาปัชยานิคาสุขีตนังปัญหาลันตุ สัพเพอุตารยะธิสัย,ยปานาเวลาปัจฉยานิคาดสกีตังปัจจัาลันตุสัพเพทักขินายะธิสัย,ยปานาเวลาปัจฉยานิคาดสกีตังปัจจัาลันตุสัพเพปุระติมายะอนุธิสัย,ยปานา อเวลาปัจฉยานีคาะสกขีนังปริหารันตูสัมเพยปชิมายะทิ่สายะอนุทิ่สายะปานาอเวลาปัจฉยานีคาสสุขีนังปริหารันตูสัมเพอุตรายะอนุทิ่สายะปานาอเวลาปัจฉยานีคาะสกขีนังปริหารันตูสัมเพทักขินายะอนุทิ่สายะปานาอเวลาปัจฉยานีคาสสุขีนังปริหารันตูสัมเพยเหติมายะทิสายะปานาอเวลาปัจฉยานีคาสสุขีนังปริหารันตูสัมเพอุปริมายะทิ่สายะปานา อเวลาปัจฉจานิคาสิกีนางปลิหาลันตุสัมเพปุระทิมายะทิสายยะผูตาอเวลาปัจฉจานิคาสิกีนางปลิหาลันตุสัมเพปัจฉิมายะ ที่สัยยะพูตาอเวลาปัจฉยานิคารสกีนางปริหารันตุสัมเพอุตาเลียทิสัยยะพูตาอเวลาปัจฉยานิคารสกีนางปริหารันตุสัมเพทักขินายะที่สัยยะพูตาอเวลาปัจฉยานิคารสกีนางปริหารันตุสัมเพปุระทิมายะนุติสัยยะพูตาอเวลาปัจฉยานิคารสกีนางปริหารันตุสัมเพปจิมายะนุติสัยยะพูตาเวลาปัจฉยานิคารสกีนางปริหารันตุสัมเพอุตาเลีนุติสัยยะพูตาเวลาปัจฉยานิคาสรเกนางปริหารันตุสัมเพททักินายยะะส อนุทิศายพูตาเวลาปัชยานิคารสกีดังปริหารันตุสัมเพีหิตทิมายะทิสายยพูตาอเวลาปัชยานิคาสกีดังปริหารันตุสัมเพีปุริมายะทิสายยบุตลอเวลาปัชยานิคาสกีดังปริหารันตุสัมเพียปุลัติมายะทิสายบุคละเวลาปัชยานคาสกีดังปริหารันตุ สัมเพียปุตตะเลียชิสยบุคคลาเวลาปัจฉญานิคาสุขีนางปริหารันตุสัมเพยทักขินายะชิสายบุคคลาเวลาปัจฉญานิคาสุขีนางปริหารันตุสัมเพยปุรัติมายะอนุชิสายะบุคคลาเวลาปัจฉญานิคาสุขีนางปริหารันตุ <nder> <household> <sed> <ato> สัมเพยปจิมายะอนุทิสายะบุคลาเวลาปัจฉิญานิค่ะสุกีนางปัิหาลันตุสัมเพอุตตะายะอนุทิสายะบุคลาเวลาปัจฉิญานิค่ะสุกีนางปัิหาลันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาเวลาปัจฉิญานิค่ะสุกีนางปัิหาลันตุสัมเพเหติมายะทิสายะบุคลาเวลาปัจฉิญานปิมิสัุค่ะสุกีนางปัิหาลันตุ สัมเพปุรติมายาติสายญาตตภาวะปริยาปนาเวลาปัชยานิคารสกีนังปริหารันตุสัมเพปัชิมายาติสายญาตตภาวะปริยาปนาเวลาปัชยานิคารสกีนังปริหารันตุสัมเพปุตราญาติสายญาตตภาวะปริยาปนาเวลาปัชยานิคารสกีนังปริหารันตุสัมเพรทคีณาญาติสายญาตตภาวะปริยาปนาเวลาปัชยานิคารเกนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายญาตตภาวะปริยาปนา เวลาป like <t Rebel Asia plays> ัจจยานิคาสุเยนัางปริหารันตูจำเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปัจจยานิคาสุเยนนางปริหารันตูจำเพอุตารายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปัจจยานิคาสุเยนนางปริหารันตูสัเพาทักคินายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปัจจยานิคาสุเยนนางปริหารันตูจำเพเหตุทิมายะทิศายะอัตตาภาวะปริยาปนา อเวลาปัชยานิคารสุยนางปริหารันตูสัมเพปุไยมายาชิสายะอัตรภาวปริยาปนาอเวลาปัจชยานิคารสกรนางปริหารันตูสัมภาบุรัตทิมาญาชิสายะอิทิโยอเวลาปัจชยานิคารสกยนางปริหารันตูสัมภาปชิมาญาชิสายะอิทิโยอเวลาปัชยานิคารสกยนางปริหารันตูสัมภาตระลายาชิสายะอิทิโยอเวลาปัชยานิคารสกยนางปริหารัน สัมภาปุระติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชชยานิคาสิกนางปริหาลันตุสัมภาปัชิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชชยานิคาสิกนางปริหาลันตุสัมภาอุตระยะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชชยานิคาสิกนางปริหาลันตุสัมภาทักินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัชชยานิคาสิกนางปริหาลันตุสัมภาเหตุทิมายะทิสายะ อิทิโยอเวลาปัจชยานีคาะสุนังปัิหาลันตุสัมเพปุิมายะทิ่สายะอิทิโยอเวลาปัจชยานีคาะสุนังปัิหาลันตุสัมเพปุราทิมายะทิ่สายะปุริสาอเวลาปัจชยานีคาะสุนังปัิหาลันตุสัมเพปัจฉิมายะทิ่สายะปุริสาอเวลาปัจชยานีคาะสุนังปัิหาลันตุสัมเพปอุตตรายยะที่สายยะปุริสาอเวลาปัจชยานีคาะสุกิยนังปัิหาลันตุสัมเพทักกินายะทิ่สายะปุริสา เวลาปัจฉยาอนิคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัมเพปุระทิมายะอนุทิสัยะปุริสาเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัมเพัปชิมายะอนุทิสัยะปุริสาเวลาปัจฉญาอนิคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัมเพัจชิมายะอนุทิสัยะปุริสาเวลาปัจฉญาอนิคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัมเพอุตารยะอนุทิสัยะปุริสาเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีอัตนางปัิหารันตุสัมเพยทักกินายะ อนุิสายะปุริษาเวลาปัชยานิคาสุขีอตนางปริหารันตุสัมเพเหติมายาติศายะปุริษาเวลาปัจชยานิคาสุขีอตนางปริหารันตุสัมเพอุปริมายาติศายะปุริษาเวลาปัชยาอนิคาสุขีอตนางปริหารันตุสัมเพปุรัติมายาติศายะอริยาเวลาปัชยานิคาสุคีอตนางปัิหารันตุสัมเพปจิมาญาิศายะอริยา อเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีอัตนังปัจจหารันตุสัมเพอุตะระยะอธิสายะอริยาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีอัตนังปัจจหารันตุสัมเพทักินายะอธิสายะอริยาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีอัตนังปัจจหารันตุสัมเพปุระทิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีอัตนังปัจจหารันตุสัมเพัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีอัตนังปัจจหารันตุสัมเพุตะระยะอนุทิสายะอริยา อเวลาปัจจัยอนิคาสุเกตะนังกริหารันตุสัมเพียทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัจจัยอนิคาสุเกตะนังกริหารันตุสัมเพีเหตุทิมายะทิสายะอริยาอเวลาปัจจัยอนิคาสุเกตะนังกริหารันตุสัมเพีอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาปัจจัยอนิคาสุเกตะนังกริหารันตุสัมเพีปุรัติมายะทิสายะอนัลิยาอเวลาปัจจัยอนิคาสุเกตะนังกริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะอนัลิยา อเวลาปัจฉยานิคาสุขคตระนังปาริหาลันตุสัมเพอุตรายะทิสัยยะอนาลิยาอเวลาปัจฉยานิคาสุขคตระนังปาริหาลันตุสัมเพทักขินายะทิสัยยะอนาลิยาอเวลาปัจฉยานิคาสุขคตระนังปาริหาลันตุสัมเพปุระทิมายะอนุทิสัยยะอนาลิยาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขคตระนังปาริหาลันตุสัมเพปัจชิมายะอนุทิสัยยะอนาลิยาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขคตระนังปาริหาลันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสัยยะอนาลิยา อเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปณญหาลันตูสัมเพทักินายะนุทิสัยยะอนัลลิยะเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปณญหาลันตูสัมเพยเหตุทีมายะทิสัยยะอนัลลิยะเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปณญหาลันตูสัมเพยอุตตมายะ ทิสายะอนาริยาอเวลาปัจชยาอนิคาสุขีตระนางปริหาลันตุสัมเพปุระทิมายะทิสายะจิวะอเวลาปัจชยาอนิคาสุขีตระนางปริหาลันตุสัมเพปปจิมายะทิสายะภูตะเทวะอเวลาปัจชยาอนิคาสุขีตระนางปริหาลันตุสัมเพอุต่ละยะทิสายะทิวะอเวลาปัจชยาอนิคาสุขีตระนางปริหาลันตุสัมเพทักกินายะทิสายะทิวะอเวลาปัจชยาอนิคาสุขีตระนางปริหาลันตุสัมเพปุระทิมายะอนุทิสายะทิวะ อเวลาปัจฉยาอนิคาสุคีตะนางปริหารลังตุสัมเพปัิมายาอนุทิจายะเทวาเวลาปัจฉยาอนิคาสุคีตะนางปริหารลังตุสัมเพอุตรายะอนุทิจายะเทวาเวลาปัจฉยาอนิคาสุคีตะนางปริหารลังตุสัมเพทักินายะอนุทิจายะเทวาเวลาปัจฉยาอนิคาสุคีตะนางปริหารลังตุสัมเพเหติมายะทิจายะเทวา อเวลาปัจฉญญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพุปริมาญะทิสัยยะทิวาเวลาปัจฉญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุระติมายะทิสัยะมนุษย์เวลาปัจฉยญนานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพยปชิมาญาทิสัยยะมนุษย์เวลาปัจฉิญญาณิคายสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพรทักินายาทิสายามนุษาเวลาปัจชยานิคาดสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุระทิมายะอนุทิสายามนุษาอเวลาปัจชยานิคาดสุขีตนังปริหารันตุสัมเพัจฉิมายะอนุทิสายามนุษาอเวลาปัจชยานิคาดสุขีตนังปริหารันตุสัมเพยแตลายะอนุทิสายามนุษาอเวลาปัจชยานิคาดสุขีตนังปริหารันตุสัมเพยทักขินายะอนุทิสายามนุษาอเวลาปัจชยานิคาดสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายามนุษา เวลาปัจฉยานนคาสุขีจะนงปฏิหารันตุสมเพปัิมายาทิสยยะมนุสาอเวลาปัจฉิยานิคาสุคีจะนงปริหารันตุสมเพปุรัติมายาทิสัยวินิปติกาเวลาปัจฉิยานนคาสุคีจะนงปฏิหารันตุสมเพ็จจัลระยะทิสยวินิปติกาเวลาปัจฉญยานนคาสุคีจะนงปริหารันตุสมเพทักกินายาทิสัยยวินิปติกา อเวลาปัจชยานิคารสุคีตรังปริหารนตุสัมเพปุรัติมายะอนุทิสายวินิปติกาอเวลาปัจชยานิคารสุคีตรังปริหารนตุสัมเพัจชิมายะอนุทิสายวินิปติกาอเวลาปัจชยานิคารสุคีตรังปริหารนตุสัมเพอุตารายะอนุทิสายวินิปติกาอเวลาปัจชยานิคารสุคีตรังปริหารนตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายวินิปติกาอเวลาปัจชยานิคารสุคีตรังปริหารนตุสัมเพยปจิอนุทิสายะ เทวาเทสาเทสายะอวินิปจิกาอเวลาปัจชะานิคาสุขีตานังปริหาลันตุสัมพิวปริมายะทิสายะวิณิปจิกาอเวลาปัจชะานิคาสุขีตานังปริหาลันตุจิอิมีเหตุทศหาการณหิุทิสาพันนาเมตตาจิตูมุติสัมพีสังสันตานังปีฆาตังวัชีวาปีฆานายะอุปาคาตังวัชีวาอนุปาคาเตนะสันตปังวัชีวาอสันตาปีนะปิปะลิยาทานัง วจีวาอปาริยธา,านเนนะไวเฮสังวจีวาอวิเหสยายะสัมเพสันตาวเวริโนุหตุมาเวริโนสุกิโนุนตุมา,มาทุกขิโนสุขิตาตาุหตุมาทุกขิตตาตาจอิมิหิอัตถะหาการเิเหิเจพาสตาเมยะเมตายาติเมตาตังธรรมังเจตยะติติเจตสัมภะยาปาทะปาปะ นิยุทธาเนหิมุติจติติวิมุติเมตาจเจโตมุติจติเมตาเจติมุติมาเมตาลัมวิหาภะนณนิธิตาบทที่สิบเก้าเทวดาอุยโยชนะคาะเทวตาอุยโยชนะค่ะาบุตรทรงเทวดาทุกขปัตตาจะนนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสภาโหนตุสเพปีปานิโนเอตาวตาจับอภิเหตจำพตัง ุญญาสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัมพสัมปติสิทธิยาทานังท้าธันตุสัมทะทายะสีลังละขันตุสัมพทาภาวะณะพิะตาหุนตุขันตุเทวตาคาตาสัพเพุทธาพรปตตาปัญจกานัจยยงพลังอาลาหันตานัจเตเชนละขันพันธมีสัพพสุสัพเพุทธาพรปตตาปัญจกานัจยยงพลังอาลหันตานัจติเชนละขันพันธมีสัพพสุ สเพุเทธาภรัตาปัญเจกานัจะยังพลังอัลาหันตานันจะเตชีนะลขันพันตามิสัพสนสเพพุทธาภรัตตาปัญเจกานัจะยังพลังอัลาหันตานันจเตชีนะลขันธันตามิสัพสนสเพพุทธาภรัตตาปัญเจกานัจะยังพลังอัลาหันตานันจะเตชีนะลขันพันตามิสัพสนสเพพุทธาภรัตาปัญเจกานัจะยังพลังอัลาหันตานันจะเตชีนะลขันพันตามิสัพสน สัพเพพุทธาพระลปัตตาปัญจกานะจะยังพลังอลหันตานันจเตชีนักละขันพันธามิสัพพสโสัพเพพุทธาพระลปัตตาปัญจกานะจะยังพลังอราหันตานันจเตชีนักละขันพันธามิสัพพสด้วยนุภาพแห่งสัจจะที่านอนุภาพแห่งความเพียรละนิสงแห่งการบูชาพระรัตนใจด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระประศุพระประเศและพระข่าวาำลุยนขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และครอบครัวขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดถ่ายชัดายทายมนลและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิจายยอดเศรีเรียนยอดเศรีเลียนไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสาเร็จศักดิ์สิทธิ์ตุปกการด้วยเตือนตาตุ